สวัสดีครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ อ้าว กล้อง อ๋อ องค์แรกนะครับ เป็นรูปถ่ายปีสามเก้านะครับ รูปถ่ายปีสามเก้า หลังจีวรนะครับ พร้อมกรอบทอง รูปถ่ายปีสามเก้า จำนวนการสร้างน้อยมากนะครับ น้อยจริงๆนะ อันนี้ภาพมาจากแอดมินท่านหนึ่งนะครับ ก็จะให้ดูตัวอย่างที่ลงในหนังสือนะครับ มันจะมีหนังสือตัวอย่างของรูปถ่ายแต่ละรุ่นนะครับ ปีสามเก้า เป็นภาพนี้นะครับ เป็นภาพนี้นะ ภาพนี้ สีม่วงนะครับ หลังยันปั๊มนะครับ นี่นะ นี่กระดาษด้านหลังนะ จะมีตัวเลขนะครับ ตัวเลขคล้ายๆกับเป็นรหัสของกระดาษหรือเปล่า จำนวนกระดาษหรือเปล่านะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้นะ ให้ดูนะครับ รูปถ่ายปีสามเก้านะครับ นี่จะมีตัวรหัส ตัวเลขฮะ จีวรเนี่ย จีวรบางคนก็บอกว่าเป็นจีวรทันตัวหลวงพ่อนะครับ แต่ดูจากอายุแล้วก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่ามีร่องรอยการ การใช้นะครับ การใช้มาบ้างนะ จีวร ก็ตัวรูปเนี่ย ตัวรูปก็หมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็กรอบทองเนี่ย ตีเบาๆเลยก็ห้าพันนะ เนี่ยต้นทุนเนี่ยน่าจะประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณหมื่นเจ็ดนะครับ หมื่นเจ็ด แต่ว่าขายไม่ถึงนะครับ ขายแค่หมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ รูปถ่ายปีสามเก้านะครับ ประกันตลอดชีพนะครับ รับประกันตลอดชีพ พร้อมทองคำแท้นะครับ เลี่ยมกรอบทองคำแท้ เอาหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาท นี่อ่ะ อันนี้เป็นรูปฝีมือกับรูปจริงนะครับ รูปจริง รูปแท้นะครับ รูปแท้ซ้ายมือนะครับ รูปขวานี่รูปฝีมือนะ ของฝีมือ จะคนละอารมณ์กันเลยนะครับ รูปถ่ายของฝีมือกับของแท้นะครับ เทียบให้ดูถ้าดูด้วยผ่านรูปผ่านอะไรก็ดูยากนะ ผมว่าดูตัวจริงก็จะ จะง่ายกว่านะครับ กระดาษ กระดาษเป็นคนละตัวนะครับ เป็นกระดาษคนละตัว ใครสนใจนะครับก็ทักมาแล้วกันเนาะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะหายากแน่นอนนะครับ หลวงพ่อย้อย ปีหนึ่งเจ็ดพร้อมกล่องนะครับ หลวงพ่อย้อยปีหนึ่งเจ็ดพร้อมกล่อง ผิวสวยลุ้งๆเลยนะครับ เอา เหรียญนี้นะครับ เอา สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมกล่อง เอา สองพันห้าร้อย บาทพร้อมกล่องนะครับ ผิวลุ้งๆเลย องค์ที่แล้วจะสวยกว่านี้นะ องค์ที่แล้วเข้มปังเลย เข้มปึดเลยนะครับ องค์นี้จะออกเป็น บางๆนะ เอา สองพันห้าร้อย บาท เหรียญ หนุมานพ่นทรายปีหกห้านะครับ ปีที่แล้วนะครับ หนุมานพ่นทรายปีหกห้ากระไหลทองนะครับ พร้อมกล้อง องค์นี้เจ้าของบอกเลี่ยมกรอบเงินชุบทองมานะครับ ก็เอา สองพันสองร้อย บาทแล้วกัน เหรียญเปลือยขายไป สอง เอ้ย ขายไปพันแปดนะครับ นี้เลี่ยมกรอบมาแล้วก็ขอสองพันสองร้อย บาทนะครับ เบียดเบียดกันไปเนาะ เหรียญหนุมานปีห้าหกนะครับ หนุมานปีห้าหก หนึ่งขีดนะครับ สามพันห้าร้อย บาท นี่ก็ราคาขยับตลอดนะครับ หนุมานห้าหก สามพัน ห้าร้อย บาท หนึ่งขีด หลวงพ่อจวนเมตตานะครับ หลวงพ่อจวนเมตตา หลวงพ่อจวนเมตตาบล็อกแตกนะครับ หลวงพ่อจวนเมตตาบล็อกแตก นี่นะมีเส้นแตกที่หน้าผากนะครับ ไล่ลงมาที่ บริเวณปากหลวงพ่อจวนนะครับ เมตตา ก็พระกันพระเล่นกันน่าจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บวกลบนะครับ ตรงนี้ก็ เอาไวๆเอา สองพันห้าร้อย บาทนะพ่อจวนเมตตา บล็อกนิยมสุดแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย บาท หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ พื้นเหรียญ บล็อกแตกนะบล็อกแตก สองพันห้าร้อย บาท หลวงพ่อกวยนะครับ ปีสองศูนย์นะ ปีสองเอ้ยหลวงพ่อโมปีสองศูนย์หลวงพ่อกวยพ่อเชื้อพ่อจวนเสกนะครับ รูปถ่าย องค์นี้นะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมเลี่ยมเลี่ยมเก่าแต่ที่วัดไม่มีเลี่ยมนะเลี่ยมเดิมนี่คือว่าเลี่ยมจากช่างสมัย ที่ว่าออกรับมาจากวัดนี่คือภาพเปลือยนะครับรับมานี่บานละร้อยบานละร้อย หน้าหลังเนี่ยบานละร้อยนะครับ หน้าหลังหน้าร้อยหลังร้อย รูปด้านหน้าเนี่ยรูปหลวงพ่อโมหน้าเดียวจะหมดวัดก่อนครับหมดวัดก่อนแล้วก็เหลือด้านหลังด้านหลังก็จะเหลือไปทำกับปีสองสามที่เป็นภาพสีนะครับก็จะเหลือปี เอ่อสองสองศูนย์นะครับเหลือไปทำปีสองสามนะ เพราะว่าด้านหน้านี่ขายดีนะครับจะหมดก่อน รูปนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเขาเลี่ยมมาติดพลาสติก แต่ด้านหน้าไม่ติดนะครับด้านหน้านี่ปกติเลย ก็เอาไว้ๆนะเอา สี่พัน บาทนะครับ สามารถแกะเลี่ยมใหม่ได้นะครับแต่ว่าต้องตัดพลาสติกหลังไปด้วยนะครับเพราะว่า เขาติดแต่รูปด้านหน้าไม่ติดนะครับ ถ้ารูปนี้ถ้าด้านหลังไม่ติดเนี่ยต้องมี สภาพนี้นะครับสวยๆเต็มฟอร์มสเกลแบบนี้นะต้องมีถึง หกพัน บาทนะครับนี่เอา สี่พัน บาทหลวงพ่อ กวยพ่อเชื้อนะครับพ่อจวนเสกนะประสบการณ์มากมายนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีห้าเก้านะครับเอาเจ็ดร้อยบาทกฐินปีห้าเก้า เจ็ดร้อยบาทพร้อมเลี่ยม มาแล้ว เหรียญหลวงพ่อกวยปีหกหนึ่งหลังยันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับไหล่ขีดบล็อกหน้าหนุมานไหล่ขีด นี่ไหล่จะมีขีดนะครับ หน้าหนุมาน พร้อมเลี่ยมเงินนะครับหน้าหนุมานเนี่ยก็ประมาณ สามพันห้าร้อย นะ เลี่ยมเงินด้วยอีกพันกว่าบาทนะเอา สี่พัน บาทนะเหรียญนี้นะครับ เอา สี่พัน บาท หน้าหนุมานบล็อกไหล่ขีดนะครับนี่ที่ไหล่มีขีดด้วยนะ มีหน้าหนุมานมีขีดไม่ขีดนะครับแล้วก็บล็อกปากคว่ำนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมท็อปสุดนะครับหนึ่งในสามบล็อก ที่ราคาสูงสุดนะ ผิวลุ้งๆเลยเอา สี่พัน บาท แล้วก็เหรียญ มงคลชีวิตปีห้าสี่นะครับ มงคลชีวิตปีห้าสี่เนื้อนวะ ต่อโค้ด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาเดิมราคาเดียวนะครับ องค์นี้จะออกเป็นนวะจ๋าเลยนะ จะไม่ค่อยออกเข้มนะ จะออกเป็นนวะ ออกเป็นเหลืองเลยนะครับ น้ำตาลซีดเลย หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทพร้อมส่ง สนใจรายการไหนก็แอดไลน์เข้ามานะครับ I A C A L L V E T E นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ